สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grandma Various ค่ะ คลิปนี้คุณยายมีต้นไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยเก๋ มีประโยชน์ทางสมุนไพรแล้วก็ดูแลง่ายมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่หัดปลูกต้นไม้ใหม่ๆนะคะ ต้นนี้ก็มีชื่อว่าเศรษฐีล้านล้านค่ะ Mother of Million หรือบางคนก็เรียกว่าเศรษฐีหมื่นปี หรือว่านตีนจิ้งจก เป็นต้นไม้ล้มลุก แต่ว่าเขาก็มีอายุได้หลายปีนะคะ ถิ่นกำเนิดมาจากเกาะมาดากัสการ์ทางตะวันออกของทวีปแอฟริกาค่ะ ลักษณะของเขานะคะ จะอวบน้ำค่ะ นี่ค่ะ อวบน้ำทั้งต้นแล้วก็ใบเลยนะคะ อยู่ในวงเดียวกับกุหลาบหินค่ะ ถ้าเราปลูกเขาเอาไว้จนกระทั่งโตเต็มที่เนี่ยเขาก็จะมีความสูงได้ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ เสน่ห์ของเขาก็คือใบค่ะ ใบของเขานะคะจะสวยงามแปลกตามากเลยนะคะ มีสองแบบค่ะ แบบนี้จะเป็นเศรษฐีล้านล้านแบบธรรมดานะคะ ส่วนอีกแบบนึงแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะเป็นเศรษฐีล้านล้านคริสค่ะ ถ้าเศรษฐีล้านล้านคริสเนี่ยเขาจะแยกออกเป็นแฉกๆนะคะ แยกเป็นแฉกๆ แต่ถ้าเป็นเศรษฐีล้านล้านธรรมดาเนี่ย ใบของเขานะคะ ก็จะเป็นใบเดี่ยวค่ะ รูปเรียว ยาว ปลายแหลม สีเขียวอมเทานะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ มีสีน้ำตาลอมแดงนะคะ แต้มทั้งใบเลยค่ะ ทีนี้สีเนี่ยจะเป็นอย่างไรอยู่ที่เราวางไว้ที่ไหนนะคะ อย่างต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ คุณยายวางไว้กลางแดดจัดทั้งวันเลยค่ะ ไม่มีสแลนเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณยายจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่กลางแดดเลยค่ะ นะคะ ไม่มีอะไรบังเลยนะคะ มีเงากล้วยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ปล่อยกลางแดดกลางฝนเลย ใบและต้นของเขานะคะ ถ้าอยู่ที่แดดจัดๆแบบนี้ ก็จะเป็นสีชมพูอมเทาค่ะ สีชมพูอมเทา แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้ปกติ คุณยายวางไว้ที่ร่มค่ะ ใต้ชายคา เขาก็จะมีสีสีเขียวค่ะ แล้วก็ลักษณะของต้นเขาก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดูแข็งแรงเท่ากับ อ่า วางกลางแดด นี่ค่ะ วางกลางแดดทั้งวันเลย สีก็จะสด เข้มสวยกว่านะคะ แล้วก็ลักษณะของต้นก็จะดูเหมือนแข็งแรงกว่านั่นเอง อันนี้อยู่ในร่มนะคะ คุณยายลกมาเปรียบเทียบให้ดู ทีนี้ลักษณะนะคะ การปลูก คุณยายก็ปลูกไว้หลายรูปแบบเลยค่ะ อย่างในกระถางนี้ก็ปลูกเอาไว้นะคะ รวมๆกัน หลายๆต้นนะคะ รวมกันหลายๆต้น หรือจะเป็นกระถางนี้ อ่า กระถางนี้ค่ะ กระถางนี้คุณยายก็ปลูกไว้กับแคนตัสนะคะ หลายๆชนิดค่ะ รวมกัน เอาไปเขาเอาเข้าไปรวมด้วยนะคะ คุณยายเรียกกระถางนี้ว่ากระถางทะเลทรายค่ะ เพราะว่าคุณยายตั้งกระถางนี้ไว้ กลางแดดกลางฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่ได้มีสแลนไม่ได้เข้าร่มเลยนะคะ ฝนตกก็ปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะ ปลูกรวมๆกันกับแคนตัสอื่นๆ ก็ดูสวยนะคะ เมื่อกี้นี้ปลูกเขาอย่างเดียวนะคะ ปลูกเขาไว้อย่างเดียว กระถางรวมๆ อันนี้ปลูกไว้กับแคนตัสนะคะ แบบอื่นๆ ส่วนอันนี้ค่ะ คุณยายก็ปลูกเอาไว้ไปตั้งไว้บนโต๊ะทำงานค่ะ ก็จะปลูกเอาไว้เป็นต้นเดียวๆ แบบนี้ ก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะปลูกแบบไหนก็งดงามค่ะ เป็นต้นไม้ที่สวยเก๋นะคะ ทีนี้ดินค่ะ ดินที่ใช้ในการปลูกเนี่ย เขาชอบดินร่วน คุณยายก็เอาดินถุงนะคะ ที่ซื้อมาจากร้านต้นไม้ทั่วๆไป แล้วก็มาผสมทรายหยาบนะคะ ที่ซื้อจากร้านก่อสร้าง แล้วคุณยายก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปนะคะ ก็ปลูกได้แล้วค่ะ เขาเป็นต้นไม้ทนค่ะ หรือบางคนจะเอาดินที่ปลูกแคนตัสมาปลูกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นดินร่วนนะคะ เขาชอบดินร่วน ส่วนน้ำเขาชอบน้ำปานกลางค่ะ สัก สองสาม วันนะคะ เรารดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ส่วนการตั้งคุณยายก็ว่าไปแล้วนะคะ เราตั้งกลางแดดจัดก็ได้นะคะ ตั้งในที่ร่มรำไรก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปตั้งที่โต๊ะทำงานก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าตั้งโต๊ะทำงานก็สักอาทิตย์หนึ่งเราก็นำออกมาให้เขาเจอแดดซะหน่อยเพื่อความแข็งแรงของต้น ทีนี้ประโยชน์สมุนไพรค่ะ นอกจากเขาจะสวยเก๋น่ารักเลี้ยงง่าย ประโยชน์ทางสมุนไพรของเขานะคะ ก็นำมาบรรเทา อาการ แมลงกัดต่อยแล้วก็ฝีได้ค่ะ โดยนำใบของเขาค่ะมาผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งตามยาวนะ ไม่ใช่ตามขวางนะคะ แล้วก็นำไปแปะไว้บริเวณที่มีอาการนะคะ เป็นฝีหรือว่าแมลงกัดต่อย ก็จะช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยได้ค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้คุณยายนำมาแนะนำชื่อก็เป็นมงคลค่ะ เศรษฐีล้านล้าน สวยงามเก๋แปลกตาค่ะ เลี้ยงก็ง่าย แล้วก็มีประโยชน์ทางสมุนไพรอีกด้วย ลองหามาปลูกกันดูนะคะ ส่วนที่ขยายพันธุ์ เดี๋ยวคุณยายจะมาทำให้ดูค่ะ ทำอย่างละเอียดเลยค่ะ มีหลายวิธีค่ะ การขยายพันธุ์ แล้วก็คุณยายทำให้ดูแล้วก็ตั้งแต่ เริ่มแรกจนกระทั่งถึง นำไปจำหน่ายได้เลยนะคะว่ามีวิธีขยายพันธุ์อย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านค่ะที่รับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ